เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มหาการ์ดอัพดาวเพื่อหาการ์ดดาวนะครับผมมารออัพเจ้าตัวละครเกโลเกโลที่มันจะเข้ามาในเดือนหน้านะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษที่หายไปหลายวันนะครับพอดีว่าผมเป็นร้อนในก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะก็เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มหากันเลยแล้วกันก็ตอนนี้นะครับผม rate ในการเพิ่มเนี่ยจะเพิ่มมาที่ 18% นะครับและวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าการ์ดที่ผมได้เตรียมเอาไว้100ใบเนี่ยผมจะได้การ์ดอัพดาวมากี่อันคือในคลิปนี้นะครับผมอยากสุ่มได้การ์ดอัพดาวแบบมันเรียงกันมา6อันเหมือนที่คนในกลุ่มโพสต์กันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะเห็นคนในกลุ่มที่ดวงดีนะครับผมสุ่ม6ครั้งนะครับได้การ์ดอัพดาวมา5อันหรือว่าได้การ์ดอัพดาวมา6อันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะสามารถทำได้เหมือนเขาหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการเปิดฟรีกันก่อนเลยกันนะครับครั้งแรกนะได้เป็นการ์ด XP ตรามานะครับแถมเป็นอันสีเขียวด้วยนะครับผมเดี๋ยวเปิดต่อไป5ครั้งเลยแล้วกัน ได้การ์ดอัพดาวมา1นะครับตอนนี้เราเปิดไป5ครั้งนะครับผมได้การ์ดอัพดาวมา1รวมที่ผมมีอยู่3เนี่ยก็จะรวมเป็น4นะครับก็เดี๋ยวเราจะเปิดต่อเลยละกัน6ครั้งนะครับแต่ว่าผมจะไม่กดเปิดอีกครั้งในทันทีนะผมจะทำการ refresh หรือว่าเปลี่ยนใหม่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะผมคิดว่าถ้าผมเปิดอีกครั้งในทันทีเนี่ยมันน่าจะไม่ออกการ์ดอัพดาวมานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสูตรที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่านะก็เปิด6ครั้งไปอีกนะครับ สรุปแล้วสูตรที่ผมคิดมามันก็น่าจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับทางตัวเกมเลยนะครับมันน่าจะอยู่ที่ดวงของผมนะครับที่ดวงผมมันเกลือนะฮะตอนนี้เราก็สุ่มไป2รอบแล้วนะครับผมก็ยังได้การ์ดอัพดาวมาแค่ดวงเดียวนะ รอบต่อไปเราก็จะเปิด6เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ได้การ์ดอัพดาวมาดวงเดียวนะครับก็เท่ากับว่าเราเปิดไป3รอบได้การ์ดอัพดาวมา2ดวงก็ถือว่าค่อนข้างเกลือมากๆเลยนะครับผมเพราะผมเห็นคนอื่นเขาเปิดเนี่ยตอนที่มันเพิ่ม rate นะครับเขาเปิด6ครั้งเนี่ยเขาจะได้การ์ดอัพดาวมาประมาณ 2-3 อันต่อรอบนะครับสำหรับคนที่ดวงไม่เกลือมากเกินไปนะแต่ดวงเกลือแบบผมก็ได้1อย่างที่เห็นนะก็เดี๋ยวเราจะเปิดต่อไปเลยนะครับโดยที่ไม่ใช้สูตรแล้วนะรอบนี้ก็ได้มา1นะครับรวมเป็น3อันแล้วนะจากการเปิด4รอบ เปิดต่อเลยนะครับ รอบนี้ก็ได้มา1นะครับผมเดี๋ยวทำไมผมเกลือจังเลยเนี่ยเดี๋ยวขอ refresh หน่อยละกันนะครับผมอยากได้แบบ2อันจากการเปิด1รอบบ้างนะครับเพราะไหนๆแล้วเนี่ยมันก็เพิ่ม rate แล้วนะก็กดต่อครับผม โอเครอบนี้ได้มา3อันก็ถือว่าดวงดีนะครับผมแต่ผมอยากได้6อันอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะไม่6ก็5อันนะครับกับการเปิด1รอบ แต่ในเมื่อเมื่อกี้นะครับมันออกมา3อันแปลว่าถ้าผมกดเปิดต่อไปเนี่ยน่าจะไม่ได้การอัพดาวสักดวงนะครับเพราะงั้นผมก็จะ refresh ใหม่สัก2รอบแล้วกัน ครบ2รอบแล้วนะครับแล้วก็มาทำการเปิดกันเลยนะครับรอบนี้ก็ไม่ได้การ์ดอัพดาวมาเลยนะ ก็รีอีกรอบหนึ่งนะครับผมขอมาแบบ3อันแบบเมื่อกี้ก็ได้นะผมจะไม่โลภมากเอา6อันหรือว่า5อันแล้วนะครับก็เปิดไปครับ เอ้ยเดี๋ยวเปิด2รอบติดไม่ได้การ์ดอัพดาวสักอันนี้มันเกลือเกินไปแล้วนะครับนี่ขนาดเพิ่ม rate แล้วนะแปลว่ารอบนี้ผมน่าจะได้การ์ดอัพดาวมาอย่างน้อย2อันนะครับถ้าผมเปิดเพราะว่า2รอบเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้สักอันเลยนะครับไหนลองเปิดดูซิ โอเคได้มา2อันตามที่ผมคิดไว้จริงด้วยนะครับ ขอรีแล้วกันนะครับผมรีเสร็จก็เปิดต่อนะครับเพราะถ้าเรากดเปิดต่อเนื่องส่วนใหญ่การ์ดอัพดาวจะไม่ออกนะครับรอบนี้ก็ออกมาอีก2ออกมา2ก็จะขอรีสัก3รอบเลยกันนะครับรีรอบแรกไปนะครับผมรีรอบ2ไปนะครับ รีรอบที่3ไปนะครับมาดูกันว่ารอบนี้จะได้การ์ดอัพดาวไหม โอเคได้มา2อีกแล้วนะครับผมถ้าออกแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับเมื่อกี้เรารีไป3ใช่ไหมรอบต่อไปเราจะรีไปสัก4แล้วกันนะครับ1รอบนะครับผม2รอบ3รอบ และก็4รอบนะครับผมเราจะรีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเผื่อว่ามันจะมีโอกาสออกการ์ดอัพดาวเพิ่มขึ้นตามที่ผมได้คิดเอาไว้นะครับผมก็กดเปิดใช้ไป6ครั้ง รอบนี้ก็ออกมา1นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะลองรีสัก2รอบดูนะครับรีรอบแรกนะครับ รีรอบ2นะ กดเปิดไปครับ โอเครอบนี้ก็ออกมา1นะครับยังดีกว่าไม่ออกนะ รอบต่อไปเราก็จะรีสัก3แล้วกันขอลีลาหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าการเปิดแบบรัวๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่ค่อยออกการ์ดอัพดาวนะครับ รอบที่2แล้วก็รอบที่3ครับ และเราก็ทำการกดเปิดไปเลยโอเครอบนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับได้การ์ดอัพดาวมาถึง3อันโอเคเดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะรีแบบ3รอบเหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าการรีทุกๆ3รอบมันจะออกการ์ดอัพดาวที่ค่อนข้างเยอะนะรีไปรอบแรกนะครับผม รอบที่2ครับ และก็รอบที่3มาดูว่ารอบนี้จะออกการ์ดอัพดาว3อันเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่านะ โอเครอบนี้เกลือนะครับ กดต่อครับผมรอบนี้เราจะไม่รีแล้วนะครับ ไม่รีก็ได้มาแค่อันเดียวนะต่อไป6รอบสุดท้ายนะครับขอรีสัก3รอบเหมือนเดิมแล้วกัน2นะครับผมแล้วก็รอบที่3ก็ทำการกดเปิดไป6ครั้งนะครับผมแต่ว่าผมขาดการ์ดนะครับ1อันก็กดซื้อไปเลยแล้วกดเปิดไปครับ โอเคได้มาอีก1นะก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยนะครับผมว่าผมเปิดการ์ด supply ไป100ใบเนี่ยผมได้การ์ดอัพดาวมากี่ดวงนะครับก็กดเข้าไปดูกันนะก็ได้มาที่23ดวงนะครับคือของเดิมผมมีอยู่3นะครับก็เท่ากับว่าผมเปิดไป100ใบเนี่ยผมได้การ์ดอัพดาวมาถึง20ดวงเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะครับเพราะผมยังสามารถแลกมาได้อีก4อันนะก็เท่ากับว่าผมเปิดไป100ใบแล้วก็รวมกับที่แลกมา4อันก็จะได้24ดวงนะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นดวงกลางๆสำหรับใครหลายๆคนที่เปิดนะครับหรือบางคนถ้าได้แยกกับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะแต่ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการประสานอุปกรณ์สีส้มกันหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าผมจะได้เป็นออปชันอะไรนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากอุปกรณ์สีม่วงก่อนแล้วกันนะกดประสานไปนะครับผมได้เป็นการ์ด buff นะครับขั้นมังกรสีม่วงซึ่งผมก็น่าจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะการ์ด buff ขั้นมังกรเนี่ยผมมีสีส้มไม่ว่าจะเป็นโจมตีแล้วก็ HP ที่ค่อนข้างเยอะมากๆเพราะงั้นอันนี้เนี่ยผมน่าจะย่อยทิ้งนะครับต่อไปมาถึงอุปกรณ์สีส้มของเรากันนะครับที่ผมอยากได้เนี่ยก็จะเป็นออปชั่นโจมตีนะครับกับโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็จะเป็นออปชั่น HP แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นชุดนะก็เดี๋ยวเรามาประสานกันดูนะครับว่าเราจะได้เป็นชุดเซตอะไรก่อนนะแล้วคอยไปลุ้นออปที่หลังก็กดประสานไปครับ ได้มาเป็นมัธยมนะครับมัธยมจะใจดีเนี่ยก็ต้องขอเป็น HP แล้วกันก็มาดูกันนะครับผมว่าผมจะได้ HP หรือเปล่านะ โอเคได้มาเป็น HP อย่างที่หวังนะครับผมแต่ว่าออฟล่างเนี่ยมันดันเป็นอัตราต้านทานเฉยเลยนะครับบวก 6%นะก็เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปดูฮีโร่ support นะครับของเดือนนี้กัน ซึ่งผมคิดว่าฮีโร่ support ของเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับผมแล้วก็ฮีโร่ support ของเดือนนี้เนี่ยมันมาเป็นแบบระบบใหม่นะครับซึ่งระบบใหม่เนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนการทำ quest นะครับซึ่ง quest ของระบบใหม่นะครับเราจะสามารถเก็บแต้มได้สูงสุดที่ 650 แต้มต่อสัปดาห์นะครับและรู้สึกว่ามันจะลดค่า EXP นะครับต่อเลเวลด้วยนะครับตรงนี้นะจากปกติแล้วนะครับ1เลเวลเนี่ยมันจะใช้ที่ 1,000 นะครับตอนนี้ก็จะลดมาเหลือแค่ 100 เท่านั้น และของรางวัลของ Battle Pass รอบนี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเรียกว่าดีกว่าอันเดิมพอสมควรโดยเฉพาะไอ skin ของเจ้าตัวละครฟุบุกินะครับที่เป็นชุดไทยนะจะเป็น skin อันนี้นะครับจะเป็น skin ของชุดไทยนะครับเรียกว่าสวยมากๆเลยนะรู้สึกว่าในเซิร์ฟเวอร์จีนจะไม่มีด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็น skin ที่คนไทยทุกคนน่าจะต้องมีเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ก็ยังว่านะครับได้ skin ฟูบุกิมาก็น่าจะไม่ได้ปั้นเข้าทีมนะครับน่าจะมาเป็นโมเดลเดินไปเดินมาในเกมมากกว่าเพราะมันค่อนข้างสวย และฟูบุกิก็ทำมือไหว้ด้วยนะครับต่อที่การแลกของรางวัลของ Battle Pass ในรอบนี้นะครับผมการแลกแบบปกติเนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนโบลอสนะครับผมตั๋วอะไหล่ supply ดาวนะครับผมแล้วก็ตั๋วอะไหล่ supply ที่สามารถสุ่มหา core ได้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการแลกไปแล้วนะครับรวมถึงกล่องเลือก SSR สากลตรงนี้ด้วยนะผมได้แลกไป 6 อันนะครับแต่รู้สึกว่ารางวัลตรงนี้รู้สึกว่าของเก่ามันจะดีกว่านะที่จะให้แลกเป็นชิ้นส่วนฮีโร่สากลแล้วก็ชิ้นส่วนปีศาจสากลที่เป็น SSR อย่างละ6นะครับเอามาเป็นกล่องเลือกแบบนี้ผมรู้สึกว่าเราจะสามารถเก็บเศษตัวละคร SSR ที่เป็นสากลได้น้อยลงนะและต่อไปก็จะเป็นระบบการแลกแบบใหม่นะครับที่เราต้องใช้ไอ้กำไลข้อมือ SSR ตรงนี้มาเพื่อทำการแลกนะก็จะมีชิ้นส่วนโบลอสแบบเศษให้แลกนะครับชิ้นส่วนเมทไนท์แบบเศษให้แลกมีชิ้นส่วนดาวม่วงของโบลอสให้แลกนะครับผมแล้วก็ดาวม่วงของเจ้าตัวละครเมทไนท์รวมถึงตามังกรนะครับหีบเลือก skill หีบเลือกปกชิปหีบเลือกแผ่นดิสนะครับผมแล้วก็เงินนะซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าที่คุ้มในเดือนนี้ก็น่าจะเป็นเศษโบลอสนะครับเพราะถ้าเดือนหน้าเจ้าตัวละครเกโลเกโลเข้ามาเนี่ยโบลอสมันก็จะโหดขึ้นมากๆแต่เราก็จะไม่สามารถแลกได้ในทันทีนะครับมันจะมีเงื่อนไขอยู่การที่ผมจะแลกไอ้เจ้าตัวละครเศษโบลอสได้เนี่ยผมจำเป็นที่ต้องบรรลุเลเวล120 ของ Battle Pass ก่อนนะครับถึงจะแลกได้นะเช่นเดียวกับเจ้าตัวละครเมทาไนนะครับรวมถึงเศษดาวม่วงด้วยจากที่ผมได้ไล่ดูนะครับผมไอ้กำไลสากล SSR ตรงนี้นะครับมันจะแจกทุกๆ 10 เวลของ Battle Pass นะครับหรือว่า Hero Support นั่นแหละและพอเราเล่นจนตันเลเวล200 แล้วนะครับและถ้าเราเล่นเกินไปเนี่ยทุกๆ 1 เวลนะครับผมเราก็จะสามารถรับไอตาตรงนี้ได้นะครับก็แปลว่าใครที่เล่นตันก่อนนะครับก็มีสิทธิ์ได้รับไอตา SSR ตรงนี้เนี่ยได้มากกว่าใครนะครับหรือถ้าใครเงินเยอะเนี่ยก็สามารถกดจัดซื้อตรงนี้ไปได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะขอเล่นไปเรื่อยๆจะดีกว่านะครับก็เป็นว่าคลิปการสุ่มหาการ์ดอัพดาวก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะถูกใจความเกลือของผมนะครับและถ้าใครที่สุ่มได้การอัพดาวมากกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้เลยนะครับส่วนตัวคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ